สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม พามาตามแนวทางครับ ของปู่วัดป่าเด้อครับพี่น้องงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ว่าปู่วัดป่า จะให้แนวทางตัวใดครับ เพื่อตัวเลขถูกใจดนใจนะครับผมกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชม ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับ ไปฟังนำกันครับ ว่าแนวทางของปู่วัดป่า จะเน้นให้ตัวใดครับ
ก็เลยพิจารณาเบิ่งว่าบ้าขอลองอีกจักงวดก็เลยจุดธูปเบิ่งก็ได้ฝันว่าได้เงิน แสนหนึ่ง
ครับ
เขามัดกรอบมาให้สี่เหลี่ยมเลย
ครับปู
ได้จับเงินแสนเด้เมื่อนี้
ครับ
ก็เลยเขียนลงมานี่
อืม
ว่า ขอให้มันเลขออกตัวนี้ให้ได้ฝันความมีของใดของเด้อ
ครับ
ก็ได้เงินแสนหนึ่ง
ครับปู
ก้อน พอดีก็เลย เขียนไว้ให้มา
โอ้
ลองเบิ่งเด้อ
ครับ
ค่ะ
ปูเขียนตัวเลขก่อนมันบ่ครับและจังว่า
จังว่าออกตรงเป๊ะเลย
ครับผม
ก็เลยว่าเอ้าก็เลยคือตรงกันว่า
ครับผม
ตรงความฝันว่าแต่ว่าอันมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เชื่อบ่เชื่อหรอกว่าอันนี้ผู้เว้าสู่
อืม ครับผม
ค่ะ
ฟังซื่อๆ
ครับ
อืม
ปู่ไปไสมาเจ้าค่ะ
ไปบ้านไปหายาเด้ยา
โอ้
ยาอบสมุนไพร
อืม ครับ
ค่ะ ปู่เฮ็ดห้องอบสมุนไพรนั่นบ่ค่ะ
อืม
อืมเฮ็ดแล้วแล้ว
อืม
โอ้ เฮ็ดแล้ว
ครับผม
แต่วัน
แล้ว
มีหน้าวันที่หนึ่งก็สิเปิดเป็นธุระไปเลย
ค่ะเปิด
ให้ญาติโยมบอกมาใส่บริการปู
ให้ญาติโยม บริการฟรี
บริการฟรีก็แล้วแต่
แล้วแต่
จิต
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟแต่ว่า
ศรัทธาอ่าครับปู
จิตศรัทธาคนเฮา
โอ้
ค่ะ
นี่ก็มีเป็นน้ำยาล้างสารพิษในร่างกายคน
ครับ ครับผม
โอ้
โอ
เฮา
ค่ะ
้ครับผม
เอาไว้กินบ่คะหรือว่าจั่งใดคะ
ผู้ใด อันนี้อบแล้วปุ๊บเขามากินนี่ลงไป
อบ
โอ
ครับปู
้ ค่ะ
อืม
เป๊กหนึ่ง
ครับ
อืม
น้อยๆน้อยๆจิบเอาก็ได้
โอ้
ครับปู
ผู้ใดผ้ใดมีมีหน้า
อืมู
วันที่หนึ่งมีนาสิเฮ็ดเลย
ค่ะ
สิใครอยากมา
ครับ
อบบริการ บ่ต้องเสียใจว่าสิเอาเงินเอาทองเด้อ
ค่ะ
อืม
คือการรักษาในร่างกายเฮานี่มีสารพิษตกค้างอิหยังเลิกเหล้าเลิกยาคนเฮาเก็บแข้งเก็บขาปวดเอวปวดอ้างนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ ก็มาอบได้เนาะค่ะเนาะ
ก็มาอบได้
อืม
บ่มีผลข้างเคียงหยัง
ครับ
ค่ะ
ก็คือสิช่วยอันเฮา ทาง ร่างกายเฮานี่แหละเพราะว่าเฮา เฮ็ดงานบุกบั่น
ค่ะ
มาตลอดชีพ
ค่ะ
ครับ
ตลอด
อืม
จนเฒ่า เฮาก็มีโอกาสดูแลร่างกายตัวเองแหน่
ครับปู
ค่ะ
ครับผม
บอกเด้อ บอกญาติโยมมา
ครับ
มาใช้บริการบ่ต้องไปคิดว่าเพิ่นสิเอาเงินเอาทองเด้อ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เฮ็ด
เป็นตู้อบสมุนไพรแม่นบ่ค่ะ
แม่นเป็นเป็นห้องเลย
อืม
ค่ะ เป็นห้อง
ครับผม
มีโรงเป็นกาแฟเป็นน้ำยา
โอ
เอ่อ
้
โอ้ ค่ะ
คือคือเฮาดูแลผู้เฒ่าเฮาให้มันคล้ายๆกับว่าให้เพิ่นอยู่กับเฮาโดนๆเฮาก็
ครับ อืม
ค่ะ
มีกำลังใจจังซี้นะ
ค่ะ
ครับปูครับ
ก็สิหนึ่งเฮายาตัวนี้ คือสิสงวนไว้แม่นบ่ล่ะมันสิสืบหายจากบ้านเฮาไปเดะ
ครับ
ค่ะ
สมุนไพรต่างๆเพราะว่ามันสิบ่มีผู้รู้
ค่ะ
อืม
เฮาสิซื้อแต่ยาฝรั่งกิน มันก็บ่มีเงินปานใดเดะ
ค่ะ
ครับปู
หลายอย่างอยู่เดี๋ยวสิเฮ็ดป้ายไว้สิ ค่อยมาถ่ายค่อยอ่านเบิ่ง
โอ้ครับ และอ่าตัวเลขที่ปูนี่ งวดนี้เป็นเลขอ่าที่ปู ได้มานี่ปูเขียนตัวเลขแล้วก็ว่าถ้าถ้าตัวเลขอ่าก็เลยฝันมาปู
แม่น ก็ ก็เลยฝันเลยสองหกหนึ่งนี่
ครับผม ครับผม
สองหกหนึ่ง
โอ้ สองหกหนึ่ง สี่หกสอง
อ่า
ปูว่าถ้าเลขเข่านี่ฝันดีป่ะปู
ให้ฝันได้ของอิหยังอยากได้ก็ได้
อ่าโอ้ครับผม
บัดนี้ก็เลยได้เงินแสนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เงินแสนสดๆเป็นมัดเลยสี่เหลี่ยมเลยเขาตั้งให้มัน
อืม ครับปู โอ้ครับผม
ที่แรกว่าเจ้าของบ่ถือ
ครับ
สิบ่ได้เงินเพิ่นไป
ค่ะ
อืม
สี่สองหกสองหกหนึ่งเจ็ดห้าห้าหนึ่งบ่ปู
อืม ก็ต่อเอา
หาหนึ่งสมาดังคักแท้ปู่
อืม
เฮาฝันดัง
อืม
ค่ะ
เฮาก็เอาห้าสองซะแล้ว
ครับ
ห้าศูนย์ไปซะแล้ว
<laughs> ค่ะ
ไอ้สองตัวสองหกกับหนึ่งหกนี่ตัดเอาบ่ปู
ตัดเอาตัดเอา
อืม
ค่ะ
เจ็ดห้าหาหนึ่งให้ชุดนี้ติดบนล่างบ่ปู
แม่น
ติดบนล่างเนาะปูเนาะ
เฮาเฮาซื้ออือ
ครับ
ซื้อยี่สิบสามสิบกลับไปกลับมาซื้อเสี่ยงเบิ่ง
อ่า ครับ เสียงเบิงเนาะปูเนาะ
อืม
ครับผม
ถ้ามันถึงงวดนี้งวดนี้ให้มีทุน
อ่า
ค่ะ
ต่องวดหน้าเฮา
ครับผม
<laughs> ค่ะ
<laughs> เป็นแนวทางนะครับให้ท่านผู้ชมให้
เป็นแนวทาง
เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เอาครับ ปูเพิ่นกว่าถ้าผู้ใดอยากมาใส่บริการตู้อบสมุนไพรเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น อืมฟรีฟรี
อ่าเปิดเมื่อใดก็ปู
บ่ต้อง หนึ่งมีนา
หนึ่งมีนานะครับเนาะ ครับเพื่อไปอยากขับสารพิษในร่างกาย
อืม
นะครับผมอืม
ปวดแอวปวดอ้าง
ครับ
กินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับ
อืม
ก็มาอบยาสมุนไพรแล้วก็มา
อ่า ครับ
ทำวัดเช้าวัดแลง้
โอ
ค่ะ
ครับปู
นั่นแหละร่วมกัน
ร่วมกัน
อืม
เนาะปูเนาะ
มาพักมาผ่อนในร่างกายเฮานี่แหละในจิตในใจ
อื ม ครับ
สันดอก
อืม
ค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
ฝันดีไหมเนาะปูฝันมาได้เงินแสนโอ
โอ้ยว่ามันคักคือหยังนี่ก็เลยโอ้
้
เลยเขียนไว้ซะเลย
ครับ
ที่แรกว่าสิบ่บอก
อ่ะ
บ่บอกไผเด้
ครับปู
ค่ะ
ว่าสิบ่ออก
ว่าสิบออกงวดนี้
อืมแม่นมัน
อืม
มันบางหันก็ให้สิบสามเนาะ
ครับ
มันออกศูนย์หนึ่งบ่โอ้ศูนย์
ออกสาม
ศูนย์
สามสาม
ศูนย์สาม
สาม
ศูนย์
ศูนย์ปูอืมครับ
ก็เน้นเน้นสามหนึ่งอ่ะหนึ่งสามนั่นน่ะเน้นมามันเป็นศูนย์ขอรอมาใส่ซะเรียบร้อยเลย
อ่า ครับผม
ค่ะ
เนาะ
อืม
แม่นค่ะ
หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
แม่นหนึ่งกับศูนย์
อืม
ก็ส่งไปให้ได้จน
ตัวเดียวกัน
สามหนึ่งหนึ่งสามแต่ว่าเลขมันหลายตัวมาละเฮาเลยตัวนั้นมันก็เลยคล้ายๆมองบ่เห็นมัน
ครับอื
ค่ะ
ก็แค่นั้น
ม
เว้า ว่าหันมันก็คาดไปหาตายาเนาะ
ครับปู
ค่ะ
ไปนอนพุ่นละบ้านพุ่นละ
อืม บอกปูครับผม
อ๋อ
ไปหายาก็ยาที่แห้งก็สี่หามื้อพุ่นแล้ว
มาหาปูอยู่แหละครับวันที่แล้วพากันมานี่แหละไอ้กับพ่อพ่อ
อืม ว่า
ครับ
หมาหมาตายแล้วหกตัวกองอาญะอยู่
ครับอื ม
อุ๊ย
เมียนเมียนหมาหรือเมียเลย
อืมครับปูอืม
ค่ะ
จังว่ามางวดก่อนก็เห็นอยู่เนาะเห็นเพิ่นอยู่มางวดนี้
ค่ะ
แปลกเติบ
บ่เห็นเพิ่นจักโต
บ่เห็นจักตัว
อืม
เออ
ครับอืม
มันสิบ่อยู่นำเฮา
ครับปู
ค่ะ
อืม
โอ้
อายุไข
เน้นตัวไหนบ่ปูมักตัวไหนบ่
สองหนึ่งเนี่ย
สองหนึ่งหกนี่บ่ปู
อืม
สองหนึ่งหก โอ้
สองหกหนึ่งสองหนึ่งหกเฮานี่ล่ะกลับไปกลับมาเอา
ครับสองหกหนึ่งสองหนึ่งหกเนาะปูเนาะ สองตัวกระตัดเลนเอา
ตัดเอา
สองหก หนึ่งหกหกหนึ่งอ่าจะสองหกหกสอง สี่สองเนาะครับเนาะ
แม่น
ปู เจ็ดห้าหาหนึ่งครับผมกับบ่ไหลบ่ไหลคู่บ่ไหลชุดดอกครับพี่น้องท่านผู้ชม ครับ ถ้าชอบก็
ลง ลงล่างเจ็ดห้าห้าเจ็ดลงล่างหา
แคปเอา อ่า
หาตัวเก่ามันมา
ครับปูวาเสียงความฝันตัวเลขนี่ฝันดีฝันได้เงินแสนผลเด้อครับปูวา
แม่น ก็เป็นสี่เหลี่ยมเลยมัดมัดเป็น
อ่า
โอ้
โอ
สี่เหลี่ยมเลย
เป็นตัง้เลยเนาะค่ะ
ต่อหน้าเลย
ครับผม
<laughs> ค่ะ
เอ้า
อื
ป๊าดดีใจหุ่มๆอยู่
ม
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ฝันว่ามัน
อืม
ฝันจังใดล่ะ
อืม
คันว่าคันฟ้าฝันได้เงินนี่มันสิได้เงินบ่ซั่นดิ
ครับปู
เอ้าก็ความฝันเนาะ
อืม
ค่ะ
ขอให้เป็นจริง
ค่ะ
ครับปูครับ
มันเฮ็ดมา
ให้ได้โชคเนาะปูเนาะ
ได้โชค
ครับเพื่อได้โชค
ได้ใช้ได้สอย
ครับผม
ไปมื้อๆนึงหั่นล่ะ
ครับ ติดไว้เนาะปูเนาะเล็กๆน้อยๆพอได้รุ่น
แม่น
ครับเผื่อผู้ใดมักแนวทางครับผู้ใดบ่มักกะพานล่ะครับชมเพื่อความบันเทิง ครับผม อืม ถ้าอยากมาอบสมุนไพรน้ำปู ครับครับสารพิษในร่างกาย เดือนมีนาปูว่าครับจะเปิดให้บริการฟรีเด้อครับผม ครับ
จนฮอดออกพรรษาเข้าพรรษาพุ่นล่ะ
โอ้
คือฟรีตลอดกาล
ครับปู
อู้ยาหลายอยู่เนาะเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
หลายอยู่
จะสมุนไพรเว้ย
อืม สูตรนี้เฮ็ดเองบ่ปูได้ไปได้สูตรมาใส่สมุนไพรเนี่ย
มามันมีครูบาอาจารย์อยู่บ้านเชียงเฮา
โอ้ ครับผมอื
เชียงวัดวัดติสันติวรารามนี่
ม ครับ
มาจากครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ด
ครับผม
ยาสมุนไพรโดยตรงเพราะว่าเฮาเห็น
อืม แล้วผู้ใดสั่งให้ปูนี่ลงอบนี่
ลุยเอง
ปูลุยเองจังว่ามาเมื่อกี้เห็นปูเจียทอไอเจีย โอ้ปูเฮ็ดเองลง
ลุยเองศาลา นำเองเบิดบ่
อืม ครับอืมอืมปู
<coughs> ฟังเสียงอะ
ครับผู้เพิ่นสร้างผู้เพิ่นพัฒนาเนาะครับผม แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับ แนวทางของปู่วัดป่าครับปูเพิ่นว่าเอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงความฝันปูว่าฝันดีครับฝันว่าได้เงินแสนเด้อครับท่านผู้ชม ครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็จังไดก็ขอให้ได้โชคนำปูเพิ่นครับได้เงินแสนเงินล้านเด้อครับใส่งวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับปูว่าสองหางเท่านั้นครับ สี่ สอง หก สอง หนึ่ง หก เจ็ด ห้า ห้า หนึ่งติดบนล่างไว้ครับผมครับสองตัวกระตัดเอาครับสองหก หนึ่งหกเด้อ พี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวเถาน้ำโชคครับช่อง YouTube บ่าวเถาน้ำโชคครับช่อง YouTube บ่าวเถา Channel ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ ถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันครับงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ